สงครามราคามันยังไม่จบแน่นอนครับ ไม่มีใครบอกได้เลยว่าปีหน้าจะถูกกว่านี้ไหม จีนเข้ามาในความเป็นตลาด EV ผมเรียกว่าเป็นสึนามิลูกแรกของตลาดรถยนต์บ้านเรา ก็ผมได้กล้องรอบคันในราคารถ สี่แสน บาท ความคุ้มค่ามันเปลี่ยนไปละ รถยนต์จะใกล้เคียงกับความเป็น gadget มากขึ้น รถเสียไม่ได้ซ่อมนะ รถเสียเปลี่ยนคันใหม่นะ เนี่ยเป็นพฤติกรรมเป็นสไตล์จีนดีกว่า EV เนี่ยตัดทิ้งญี่ปุ่นสู้ไม่ได้ พอเข้ามาเป็นไฮบริด ไฮบริดของญี่ปุ่นมันแข็งแรง เป็นเทคโนโลยีเรียกว่าทองฝังเพชรอ่ะ คนไทยดูแลได้หมดแล้ว พอเครื่องยนต์ถูกพัฒนามาอะไรทุก อาร์ แอนด์ ดี อยู่ที่บ้านเรา ในวันนี้นะ ลูกค้าเริ่มคิดมันมีทางเลือกมากขึ้น ตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้น ตลาดกระบะมันก็จะตกลงมาอยู่ในระดับกลุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ได้ขนของ ผมใช้กระบะเพื่ออะไร ผมยังนึกไม่ออก ปี เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย เจนใหม่ของไฮบริดญี่ปุ่นมาครบ สงครามเกิดแน่นอน
ตลาดรถยนต์ไทยช่วง สองถึงสาม ปีมานี้ เรียกว่าเปลี่ยนแบบรุนแรงมาก ทั้งผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา ตัวเลือกสินค้าที่เยอะขึ้น แล้วไหนจะสงครามราคาที่ลดกันเป็นแสนๆ เล่นเอาคนจะซื้อจะขายรถงงกันไปหมดเลยค่ะ แต่จริงๆ แล้วภาพรวมของตลาดนี้จะไม่ซับซ้อนเลย ถ้าเรามองด้วยวิธีคิดที่ต่างไปเล็กน้อย วันนี้พัดและรายการ TOMORROW เลยพามาฟังคุณนิธิ Autolifethailand หนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการสื่อยานยนต์ไทย เพื่อฉายภาพทิศทางตลาดนี้ให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภคอย่างเราไปด้วยกันค่ะ
ตลาดบ้านเราที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าถูก dominate โดยค่ายญี่ปุ่นและยุโรป เป็นธรรมดาของทั่วโลกเป็นแบบนี้เหมือนกัน เราก็ไม่ผิดตลาดญี่ปุ่นครองตลาดนี้มา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รถยุโรป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ารถยุโรปก็แบ่งกลุ่มว่าเป็น high-end ไป รถเพื่อการใช้งานก็จะเป็นกระบะ รถทั่วไปก็เป็นรถยนต์นั่ง รถขนาดเล็ก รวมถึง เอส ยู วี ที่ผ่านมาเรา dominate กันแบบนี้นะครับ การกำหนดราคาต่างๆ โครงสร้างต่างๆ ถูกกำหนดโดยค่ายรถญี่ปุ่น มีการกำหนดโครงสร้างราคา มีการกำหนดกลุ่มของรถไว้ในแต่ละประเภทว่าเฮ้ย แก๊ปมันอยู่ที่เท่านี้นะ กระบะจะอยู่ที่เท่านี้นะ รถยนต์นั่งขนาดเล็กจะอยู่ที่เท่านี้นะ ราคาจะอยู่เนี้ย มีเขาเรียกมีชั้นของระดับราคาอยู่ เราจะชัดเจนเลยสมัยก่อนว่าถ้าฉันมีเงิน เจ็ดแสน บาท แปดแสน บาท เราจะได้รถกลุ่มนี้เท่านั้น เราจะไม่ได้รถ เอส ยู วี นะ เราจะไม่ได้รถในกลุ่มที่เป็น Accord Camry ก็จะไปล้านกว่าละ มีการกำหนดด้วยราคาเป็นหลัก แล้วก็ออปชั่นตามมาเช่นกัน แต่ในวันนี้เนี่ยหลังจากที่จีนเข้ามาในความเป็นตลาด EV ผมเรียกว่าเป็นสึนามิลูกแรกของตลาดรถยนต์บ้านเรานะครับ เป็นสึนามิที่เขาเข้ามาแรงมากๆ เรานี่คือทั้งลูกค้าชาวไทยเองด้วยและค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นด้วย คาดไม่ถึงว่าจะเข้ามาและรุนแรง
คุณนิธิเล่าว่าปกติแล้วความต้องการรถยนต์ของคนไทยจะอยู่ที่ราวๆ แปดแสน คันต่อปี เคยแตะหลักล้านก็ช่วงที่มีนโยบายรถคันแรก แต่ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาตัวเลขยอดขายกลับตกลงมาเหลือเพียง หกถึงเจ็ด แสนคัน ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในรอบวงจรของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย เหตุผลสำคัญมาจากหลายด้าน ทั้งเศรษฐกิจชะลอตัว หนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น กำลังซื้อที่ลดลง และการปล่อยสินเชื่อที่เข้มงวดมากขึ้น แต่จุดที่น่าสนใจคือแม้ยอดรวมของตลาดจะลดลง แต่ยอดขาย EV กลับเติบโตต่อเนื่อง โดยเฉพาะจากค่ายรถจีนที่เข้ามาครองตลาด EV อย่างรวดเร็ว
ต้องยอมรับว่าค่ายรถจีนเข้ามาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเจอคือเทคโนโลยี เราคุ้นเคยกับเทคโนโลยีรถยนต์บ้านเราคือ ไอซ์ หรือว่าสันดาปในเนาะเทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปในก็คือไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลดีสุดคือไฮบริดนะครับมี plug-in hybrid บ้างของยุโรปนิดหน่อย แต่หลักๆเราคือไฮบริดและเครื่องยนต์ปกติ นั่นคือสิ่งที่ครองตลาดและครองความเข้าใจของคนไทยมาตลอดว่านี่คือสิ่งที่อุตสาหกรรมยานยนต์ใช้กันอยู่ แต่ในวันวันหนึ่งที่ค่ายรถจีนเข้ามา จีนเขาพัฒนา EV มาหนักหน่วงและรุนแรงมาก เขาไม่สามารถที่จะพัฒนาเครื่องยนต์แข่งกับยุโรปได้ ดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ เพื่อให้นำยานยนต์โลกให้ได้ และเมื่อประเทศไทยมีโอกาสมีช่องแล้วกัน เปิดโอกาสเสียภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหลเข้ามาทันทีนะครับในราคาที่น่ากลัวมากๆ และเทคโนโลยีที่เขาเอาเข้ามาพร้อมกับรถไฟฟ้าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เราไม่คาดคิดว่าในราคานี้เราจะได้เทคโนโลยีเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยขับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวก Adaptive Cruise Control ต่างๆ กล้องรอบคันที่เราพูดกันเรื่องง่ายๆ อย่างเงี้ยเรายังไม่เห็นในรถญี่ปุ่นในระดับราคาที่สูงกว่าด้วย ถ้าระดับราคาเดียวกันยิ่งไปกันใหญ่ ตรงจุดนี้แหละทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงในเรื่องของการรับรู้ของลูกค้า ความคุ้มค่าของคนมันเริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าเราไม่ได้เลือกแบรนด์ แบรนด์ loyalty หายไป ชัดเจนมาก ๆ เพราะอยู่ดี ๆ วันนี้แบรนด์ใหม่จีนมากล้าซื้อแล้วนะ สมัยก่อนเรากล้าไหม เมื่อย้อนไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วก็ได้ ไม่กล้านะ แบรนด์ใหม่เข้ามา ใครอะเราจะถามแล้ว ศูนย์อยู่ไหน ใช่ไหมอันนี้เราถูกฝังกันในความเชื่อ มีหลายคนบอกว่ารถจีนเข้ามาบริการหลังการขายไม่ดี อะไหล่หาไม่ได้ นั่นถูกต้อง นั่นเป็นเรื่องที่เขาต้องปรับปรุงเฮ้ยยุโรปมีกี่ศูนย์นะ บี เอ็ม ยี่สิบสอง ศูนย์ทั่วประเทศเยอะไหม น้อยกว่าจีนอีก บี เอ็ม Benz มีปัญหาเรื่องรออะไหล่ทั้งนั้นแหละ ซ่อมนานทั้งนั้นแหละ Porsche ยิ่งนานกว่าเดิมอีก มันก็มีปัญหาทั้งนั้น เพียงแต่มันไม่ได้ถูก list ออกมาโซเชียลอาจจะไม่ได้ดังในหมู่ของรถยุโรป แต่โซเชียลจะดังในหมู่ของรถจีน รถ mass อ่ะเสียอีกแล้วไอ้นู่นไอ้นี่มีเพจอะไรต่ออะไร อย่างเทสลาอย่างเงี้ยสามศูนย์ทำไมไม่ว่ากันเลย กล้าที่จะซื้อแพงด้วย ลูกค้าเทสลากรุ๊ปแรกเนี่ยมีศูนย์บริการศูนย์เดียว มีลูกค้าเป็นพันเลย มันมีอะไรที่แลกกลับมาว่าอ่าฉันฉลาด ฉันเป็นคนที่smart guy คนหนึ่งที่ใช้รถไฟฟ้าในความเป็นเทคโนโลยีที่ไฮเทคเห็นไหมไม่ได้แคร์เรื่องศูนย์บริการละ ไม่ได้แคร์เรื่องมือสองละ ความคุ้มค่ามันเปลี่ยนไปละ ก็ผมได้กล้องรอบคันในราคารถ สี่แสน บาทในวันที่ผ่านล้านบาท ผมยังไม่ได้กล้องรอบคันเลย อุ้ยฉันจ่ายเงิน สอง ล้าน ฉันได้รถเทคโนโลยีแบบนี้เลยทีนี้พอ สอง ล้านฉันมองไปในตลาดเดิมๆ ฉันไม่ได้ของอะไรเลยแล้วมันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยปรับตัว ในวันนี้เราจะเห็นว่าญี่ปุ่นใส่ออปชันเยอะขึ้น ผมทำข่าวมา สามสิบ ปีอ่ะผมก็ไม่เคยเห็นรถญี่ปุ่นใส่ออปชันเพื่อเรานะ ถ้าไม่มีรถจีนเข้ามาคุณจะได้รถญี่ปุ่นที่ออปชันดีกว่านี้ปะล่ะไม่มีทาง มีที่ไหนเปิดตัวรถใหม่แล้วราคาลง ในโลกนี้มีประเทศเราประเทศเดียว มีด้วยเหรอ ถ้าไม่ใช่การแข่งขันในแบบนี้ รถบ้านเราประกอบบ้านเราแพงกว่าที่ประกอบที่ยุโรปอีก ประกอบบ้านเราไม่ได้ถูก โอเค แต่ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์แข็งแรงอ้าวโอเค เพื่อประเทศ แต่สิ่งที่มันได้มามันคุ้มหรือเปล่า เรามันไม่มีใครเข้าไปดูว่า สรุปสุดท้ายแล้วราคาที่ขายสมเหตุสมผลหรือเปล่า พอมีคนอื่นเข้ามาในราคาที่ต่ำกว่า ค่ายเดิมก็ต้องเหนื่อย ค่ายใหม่ก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง โอเค product คุณดีแล้ว คุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้านอื่นๆตรงจุดนั้นแหละ มาตรฐานของรถเป็นอย่างไร ใช้แล้วตายกลางทางอ้าวต้องซ่อมแซมไหมเฮ้ยบริการหลังการขายอะไร ถ้าเขาต้องรอนานเป็นเดือนมันใช่ไหม คุณก็ต้องพัฒนา ในวันนี้ผมถึงเชื่อในเรื่องของการแข่งขัน การแข่งขันเขามาเขาแข่ง สุดท้ายผู้บริโภคเป็นคนเลือก รถจีนจะเข้ามาถูก รถจีนจะเข้ามาบริการหลังการขายแย่ เลวร้ายอย่างไรก็ตามเนี่ยลูกค้าก็จะเป็นคนเลือก ถ้าเขามองอย่างที่ผมบอกความคุ้มค่าเราไม่เท่ากัน
คุณนิธิขยายความเรื่องคุณค่าที่เปลี่ยนไปในอุตสาหกรรมนี้ให้เราฟังต่อ จากเมื่อก่อนที่คนไทยคุ้นเคยกับการใช้รถ เจ็ดถึงสิบ ปี มีศูนย์บริการเยอะ อะไหล่พร้อม เรียกว่ารถที่ดีคือรถที่ทน ใช้ได้นาน และขายต่อได้ราคาดี เพราะว่าราคารถบ้านเราค่อนข้างแพง แต่ว่าวันนี้ตัวเลือกใหม่ๆในตลาด โดยเฉพาะค่ายจีน กลับมีวิธีมองคุณค่าของรถที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เพราะในประเทศจีนที่เป็นต้นทางของรถ EV หลายค่าย พฤติกรรมผู้ใช้รถส่วนใหญ่คือ รถคือของใช้ที่เปลี่ยนใหม่ได้ทุก สามถึงสี่ ปี ไม่ได้ซ่อมเพื่อเก็บไว้ยาวๆ ไม่ต้องพึ่งบริการหลังการขายมากนัก เพราะราคาไม่แพง และเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเร็ว นี่คือวงจรที่จีนอยู่กับมันมา และถูกส่งต่อมายังตลาดประเทศไทยด้วย
ค่ายจีนเขาไม่ได้ดูเรื่องบริการหลังการขายเป็นหลัก เขาไม่ได้โตมาจากด้าน after sale เขาโตมาจากเซลล์เขาขายอยู่แล้ว ปัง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 อยู่แล้ว เขาไม่ได้ดูว่ากูจะซ่อมยังไง จีนรถเสียเปลี่ยนนะ รถเสียไม่ได้ซ่อมนะ รถเสียเปลี่ยนคันใหม่นะ นี่คือพฤติกรรมลูกค้าเขา เพราะราคาเขาได้ การสนับสนุนของภาครัฐเขาได้ และเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนด้วย รถยนต์จะใกล้เคียงกับความเป็น gadget มากขึ้น ในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเร็วขึ้นในการชาร์จ อย่างผมเนี่ยมี เอ็ม จี สี่ รุ่นแรกเลย แบตเตอรี่ผมขนาด หกสิบ กิโลวัตต์อาวผมต้องชาร์จ หนึ่ง ชั่วโมงผมเต็ม ในวันนี้ สามสิบ นาทีเต็มแล้ว ผมอยากเปลี่ยนไหมทุกอย่างมีผลครับ รถมันยังดีเหมือนเดิม ยังขับดีเหมือนเดิม แต่มันมีเทคโนโลยีอะไรที่เพิ่มเข้ามา มีอะไรที่ดูแล้วเฮ้ยเราเราจะสะดวกมากขึ้น เราจะดีมากขึ้น ในราคาที่เรากล้าเปลี่ยนได้ อย่างในวันนี้เราเปลี่ยน Toyota Altis แล้วกันล้านหนึ่งเนี่ยเราจะเปลี่ยนรถกี่ปี ใช่ไหมครับ มี เจ็ด ปี มี แปด ปี แต่รถมันทน แน่นอนครับ รถทน เพราะมันไม่มีเทคโนโลยีใหม่อ่ะในวันนี้ Jaecoo ห้า มาในราคา หกแสน บาท รถ หกแสน บาท เรากล้าเปลี่ยนไหมเนี่ยเป็นพฤติกรรมเป็นสไตล์จีนดีกว่า ยุโรป ญี่ปุ่น หนึ่ง แพลตฟอร์ม พัฒนารถมา หนึ่ง รุ่นเนี่ยมองไว้เลย สาม ปี life cycle เจ็ด ปี รถยุโรปอ่ะอย่าง ไอ เอ็กซ์ สาม ตัวเนี้ยที่เพิ่งเปิดตัวเนี่ย อย่างน้อยๆต้องมี สี่ ปี ห้า ปี เปลี่ยนญี่ปุ่น Ativ เปลี่ยนโมเดลนี้ สิบเอ็ด ปีนะเปลี่ยนแค่หน้าจอ แต่เครื่องยนต์เหมือนเดิม ช่วงล่างคุณเหมือนเดิม จีนเนี่ยทำออกมาสมมติผมพัฒนารุ่นนี้ออกมา ขายไม่ดีทำใหม่ รุ่นนี้เปิดตัวมาเปิดตัวมาปั๊บเราคอมเมนต์ว่าเฮ้ยทำไมไม่มีใบปัดน้ำฝนหลังที่จีนเลยนะไม่ใช้ใบปัดน้ำฝนหลังหนึ่งเป็นต้นทุนละสองการใส่ใบปัดน้ำฝนหลังไม่ง่ายนะมันไม่ใช่ว่าเอากาวมาแปะนะมันต้องไปเจาะรูมันต้องไปเพิ่มลายการผลิตที่จีนนะแต่ลูกค้าคอมเมนต์เราคอมเมนต์การใช้งานของบ้านเราจำเป็นต้องใช้ใบปัดน้ำฝนหลังสามเดือนสี่เดือนใบปัดน้ำฝนหลังมาในเวอร์ชันต่อไป นี่คือจีน และการพัฒนาของเขาถึงแม้ว่าจะดีก็ตาม life cycle มันเร็วมาก เพราะการแข่งขันเขาแข็งมาก เขาดุมาก แบรนด์เองก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้นะว่าโอ้ยฉันยังอยากจะขายที่นี่อยากจะขายโมเดลนี้มันมีหลาย ๆ ปัจจัยที่ทำให้พฤติกรรมเขาเป็นแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมแซม ซ่อมบำรุงไม่ได้ซีเรียสเหมือนบ้านเรา เหมือนวันนี้เราซ่อมมือถือไหม น้อย ตีค่าแล้วอะไรแล้วเปลี่ยนมือถือจ่ายเพิ่มอีกนิดนึงกับซ่อม ซ่อมอาจจะโอ้โหกับเปลี่ยนนิดเดียวเอง รถมันจะก้าวเข้าไปในอนาคตมันจะก้าวไปแบบนั้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่ารถทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ ญี่ปุ่นยังคงเหมือนเดิม ญี่ปุ่นเน้นซ่อมอย่างซ่อมอยู่ฉันยังใช้ไปยาวๆ ดีไหมในเรื่องนี้ดีนะอาราคาอะไหล่ถูกทนทานใช้งานได้ยาวๆ ตอบโจทย์ตรงนี้เลย พ่อซื้อลูกซ่อมยังได้อยู่เลยทำไมที่ผ่านมาโตโยต้าอยู่ดีเปิดหลังบ้านโชว์คลังอะไหล่หนึ่งล้านชิ้นทำมาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปีไม่เคยเปิดคลังอะไหล่โชว์ มันมีเหตุผลเขาต้องโชว์เพื่อให้ลูกค้ามามั่นใจว่าอยู่กับโตโยต้ายังมั่นใจอะไรนะ ถ้าคุณอยู่กับจีนไม่มีนะคลังอะไหล่แบบนี้ การดูแลการส่งมอบลูกค้า การส่งมอบอะไหล่จากนี่ไปถึงหาดใหญ่ใช้เวลาแค่ สอง วันนะ ถ้านำเข้าฉันใช้เวลาแค่ สิบห้า วันนะ ฉันชัดเจนทำไมต้องออกมาพูดในวันนี้ทำไมไม่พูดเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แต่พูดวันนี้เพื่อที่จะตอกย้ำว่าบริการหลังการขายฉันดีนะ ทางของลูกค้าเยอะขึ้น ทางของแบรนด์ก็เยอะขึ้น ไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูก แต่เราคุ้นเคยกับเส้นทางในแบบนั้นที่เราซ่อมมาตลอด
ส่วนตลาดรถยนต์มือสองเอง คุณนิธิก็บอกตรงๆค่ะว่า ตอนนี้เรียกได้ว่าพังทลายจากสงครามราคาของรถมือหนึ่ง เพราะในเมื่อรถใหม่หลายรุ่นลดราคากันหลายแสน รถมือสองที่เคยซื้อไว้ในราคาสูง ก็แทบจะขายต่อไม่ได้ โครงสร้างราคารถมือสองเลยเสียศูนย์ไปทั้งตลาด โดยจะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีปรับตัว แต่สุดท้ายแล้ว ราคามือสองจะนิ่งได้ ราคามือหนึ่งต้องนิ่งก่อนเท่านั้น แต่ที่แน่ๆ EV ใช้แล้วจะยังไม่ถึงกับเป็นขยะจนเกิดสุสานรถแบบในจีนนะคะ เพราะว่าในโครงสร้างตลาดของไทย รถมือหนึ่งยังไม่ล้นตลาด ซึ่งก็แปลว่ามือสองยังมีความต้องการเช่นกัน
เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปอาจจะไม่มีผลกับบางกลุ่ม กลุ่มว่าฉันต้องการใช้รถแค่นี้อ่ะสมมติผม เอ็ม จี สี่ ผมซื้อมา เจ็ดแสนแล้วกัน ในวันนี้ถ้าผมปล่อยก็อยู่ที่ สามแสน ผมเดินไปยังมีคนที่อยากได้ สามแสน อยู่เช่นกัน ฉันอยากได้แค่นี้ มีเงิน สามแสน บาท ฉันได้ขับรถไฟฟ้าในเทคโนโลยีระดับนี้ ฉันเข้าใจเรื่องข้อจำกัดของรถ ฉันเข้าใจเรื่องระยะทางที่มันวิ่งไม่ได้ไกล แต่ฉันได้รถ
แต่อย่างไรก็ตาม คุณนิธิก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อ EV จริงๆ อยากให้ทำความเข้าใจเรื่องราคาขายต่อกันใหม่
ซื้อวันนี้ยังไงก็เจ็บ ถ้าพูดกันแบบแฟร์ๆ ต้องต้องเข้าใจตลาดรถ EV ก่อนว่ามันตกด้วยมูลค่าของมันด้วย มันตกด้วยความเป็น gadget รุ่นใหม่มา และการเปลี่ยนรุ่นเขาเร็ว ปีละรุ่นอะเต็มที่ สอง ปีรุ่นหนึ่ง พอเปลี่ยนรุ่นตกไหมราคา ตกธรรมชาติ คอมพิวเตอร์ก็ตก MacBook มาทีนึงก็ไปแล้ว ราคามือสองตัวตัวเก่าเราก็ไปแล้ว แต่นี่เป็นเป็นรถที่มันเปลี่ยนเร็ว นี่คืออีกหนึ่งรูปแบบของอุตสาหกรรมยานยนต์ในโลกใบนี้ ที่มันจะมี life cycle ที่เร็วมาก ดังนั้นเนี่ยอย่าโทษแบรนด์ดูในภาพรวม โทษเทคโนโลยี ที่มันเปลี่ยนไปเร็ว เพราะการเปลี่ยนมันไม่ได้ขึ้นที่เรา มันขึ้นที่โลก พอใครมีโมเดลใหม่ เทคโนโลยีใหม่ เขาต้องใส่ละ เขาต้องเอามาขายละ เพื่อที่จะทำยอดขาย เทคโนโลยีชันชาร์จ แปดร้อย โวลต์ สี่ร้อย โวลต์ มาหมด ปีหน้ามา เก้าร้อย โวลต์ ด้วย การชาร์จ fast charge มันมาเร็วขึ้นเรื่อยๆ มาเร็วขึ้นเรื่อยๆ เราก็ตกไปเรื่อยๆ แต่เราว่าซื้อรถไฟฟ้าแล้วมั่นใจในโมเดลที่เราซื้อ มั่นใจในรูปแบบที่เราใช้ พอ
พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายคนคงมองว่ารถ EV จากจีนกำลังครองตลาดไทยไปแบบเบ็ดเสร็จแล้ว แต่จริงๆ คุณนิธิบอกว่า ญี่ปุ่นแค่เสียพื้นที่ชายขอบไปเท่านั้นเอง เพราะ EV กินพื้นที่ตลาดเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรถยนต์ไทย และก็ไม่น่าเกินกว่านี้ได้ เพราะอย่างจีนเองก็อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำให้อีกกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือในไทยนั้น ยังคงเป็นพื้นที่ของรถไฮบริด ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่แบรนด์ญี่ปุ่นยังตรึงไว้ได้แข็งแรงมากๆ แม้ค่ายจีนจะพยายามเข็นเทคโนโลยีใหม่เข้ามาชน ทั้ง Plug-in Hybrid อี อาร์ อี วี หรือแม้แต่ อาร์ อี อี วี ก็ต้องมาลุ้นกันต่อค่ะว่าจะตีตลาดได้สักแค่ไหนกัน
สาม ปีที่ค่ายจีนเข้ามา ลูกค้าชาวไทยเองก็เข้ามาเขย่าความเข้าใจตัวเองด้วยว่า ฉันจะซื้อ EV หรือฉันจะซื้อไฮบริดเขารู้ตัวเองละถ้าเราใช้ในเมือง EV คันเล็กๆพอ range ระยะทาง สามร้อย โลแล้วกัน คันถูกๆหน่อยเนาะ สี่แสน พอไหม ถ้าน้องไม่ต้องกลับบ้านต่างจังหวัด ไปเที่ยวแค่หัวหิน คือถ้าเข้าใจกับเขา EV ก็จะตอบโจทย์ที่เหมาะสมมากๆ ชาร์จสะดวกหรือเปล่า ถ้าเรานอนคอนโดล่ะ ชาร์จไหนวะ ตอนสี่ทุ่มต้องลงไปปั๊มหรอ ต้องขับไปปั๊มเหรอ ไม่สะดวก ผู้หญิงไม่เหมาะแน่นอน ดึกๆดื่นๆไปชาร์จ หรือกลับบ้านต้องรอชาร์จ ความจำเป็นของคันนี้ตัดทิ้งละ ไม่ใช่ ฉันใช้รถไฮบริดดีกว่า ยังไงก็ ยี่สิบสี่ โลลิตร ไฮบริดของญี่ปุ่นมันแข็งแรง เป็นเทคโนโลยีเรียกว่าทองฝังเพชรอะนะครับ คือในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ ในเรื่องของความทนทาน ในเรื่องของความน่าเชื่อถือ ทุกอย่างถูกตอบโจทย์มาหมดแล้วว่าไฮบริดนี่คือลูกค้าไม่เดาเลย ไม่ข้องใจว่าไฮบริดญี่ปุ่นดีไม่ดี จีนจะเข้ามานั่นคือ plug-in hybrid นั่นคือ อาร์ อี อี วี จีนต้องมาสร้างการรับรู้ educate ตลาดให้ได้ว่าฉันดีกว่าไฮบริดญี่ปุ่นอย่างไร และมันยากมากๆ เพราะพอเข้ามาเป็นไฮบริดกลุ่มนี้พวก เอ็กซ์ อี วี ที่เป็น plug-in hybrid ที่เป็น อาร์ อี วี อะไรก็ตามที่เป็นเครื่องยนต์บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยที่เป็น เอ็กซ์ อี วี กลุ่มนี้เนี่ยมันจะมีความซับซ้อนในเรื่องของการดูแลรักษาที่ไม่เหมือน EV EV ง่ายไม่ต้องดูแลอะไรเยอะเอาละอันนี้จะวนกลับละอะไรเป็นไงอะซ่อมนานไหมอะช่างซ่อมเก่งไหมอะเวลามีปัญหาแล้วเนี่ยต้องส่งกลับไปจีนไหมแต่ญี่ปุ่นไม่มีแล้วต้องถามที่ญี่ปุ่นคนไทยดูแลได้หมดแล้วเพราะเครื่องยนต์ถูกพัฒนามาอะไรทุก อาร์ แอนด์ ดี อยู่ที่บ้านเรา มันมีความแข็งแรงที่อยู่หลังบ้านที่มากกว่าแค่เทคโนโลยีนี่แหละผมว่ายังตีเข้ามายากแต่เริ่มเข้ามาแน่นอนเราจะเห็นเรื่องแนวรบใหม่เพราะ EV เนี่ยตัดทิ้งญี่ปุ่นสู้ไม่ได้ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ ของ Toyota ล้านสี่เก้าเจอกับตัวล้านห้าล้านหกของจีนนี่ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ นี่เป็นเด็กประถมเลยนะสู้กันไม่ได้เลยนะในเรื่องเทคโนโลยีในเรื่องการขับนะครับเขาเด่นก็คือในเรื่องของศูนย์บริการเท่านั้นแต่ถ้าเทียบหมัดต่อหมัดอ่ะเขาสู้กันไม่ได้คือเทคโนโลยีของจีน Plug-in Hybrid อาร์ อี วี ดีไหมดีแต่จะมาตายเรื่องหลังบ้านถ้าแนวรบใหม่ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้อีกและทำได้ดีจีนทำได้ดีญี่ปุ่นเหนื่อย
และถ้าพูดถึงรถยนต์ที่เคยเป็นแชมป์ยอดขายของไทยอย่างรถกระบะที่กินส่วนแบ่งมากถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ตลาดกระบะก็กำลังเผชิญกับแรงกระแทกไม่ต่างกัน คุณนิธิบอกว่ายอดขายรถกระบะตอนนี้เหลือแค่ราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี เพราะนอกจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจแล้ว คุณนิธิบอกว่าคนไทยเราใช้กระบะในลักษณะจบในคันเดียวมาโดยตลอด ทั้งทนทาน บุกได้ ขนของได้ ขนคนได้ แต่พอคนรุ่นใหม่มีตัวเลือกมากขึ้น เขาก็ไม่จำเป็นต้องขับแค่กระบะอีกต่อไปแล้ว
กระบะไม่ได้ว่าไม่ดี กระบะทนนั่นคือ the best ของความเป็นกระบะ แต่เทคโนโลยีกระบะไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้เทคโนโลยีช่วยขับ เราไม่ได้กล้องมองรอบคัน เราไม่ได้อะไรเลยกับมูลค่าที่เราจ่ายไป ในวันนี้นะ ถ้าเราไม่ได้ขนของ ผมใช้กระบะเพื่ออะไร ผมยังนึกไม่ออก กลุ่มที่ย้ายจากกระบะมากระบะตอนเดียวกับกระบะ double cab ก็ย้ายมาสู่รถขนาดเล็กนะครับของจีน ห้าแสน อย่างที่บอกเจคู่ ห้า หกแสน บาท คุณได้เต็มทุกอย่างแล้ว option เต็มทุกอย่าง กระบะคุณยังได้ตัวเริ่มต้นอยู่เลยนะพวงมาลัยหนักหนักกล้องไม่มี blind spot ไม่มาระบบช่วยขับไม่มีคุณได้ตัวนั้น แต่คุณได้ความทนทานของช่วงล่าง ก็ต้องวัดกันว่าอยากได้ความทนทานช่วงล่างใช้ สิบ ปี หรือว่าฉันจะใช้แค่ ห้า ปีแล้วก็เปลี่ยน แต่คุณสบายตลอด ห้า ปีนี้นะตลอด ห้า ปีคุณนั่งสบายแน่ คุณพ่อคุณแม่คุณนั่งหลังได้ คุณลูกคุณนั่งหลังสบาย หรือคุณจะทน สิบ ปีกับความไม่สบาย เพื่อความสบายใจว่าฉันขายมือสองได้ในระดับราคานี้จะ พี พี วี ที่พัฒนามาจากกระบะเนาะนั่นเล่าไปล้านเจ็ดล้านหกโหผมซื้อรถไฟฟ้าสวยๆ เต็มๆเลยเทคโนโลยีครบๆเลย ได้แล้วอะลูกค้าเริ่มคิดมันมีทางเลือกมากขึ้น ตลาดมันเริ่มเปลี่ยนไปมากขึ้น เพราะผมเนี่ยเข้าไปพูดคุยกับแบงค์เข้าไปพูดคุยกับในกลุ่มที่ survey ความต้องการของลูกค้า ความต้องการลูกค้าเปลี่ยนไปเยอะ ความสะดวกสบายลูกค้าต้องการมากขึ้น ความคุ้มค่าลูกค้าต้องการมากขึ้น ตลาดกระบะมันก็จะตกลงมาอยู่ในระดับกลุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่ไม่เกินกว่านี้ เขาก็จะ maintain ในความเป็นรถเพื่อการพาณิชย์ เพราะว่ารถเพื่อการพาณิชย์ไม่มีใครแข็งแรงกว่ากระบะละ ไม่ว่าจีนเองไม่พัฒนารถเพื่อการพาณิชย์ที่เป็นกระบะ เพราะสู้ไม่ได้ ดีเซลยังไงเขาสู้ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่แล้ว ตรงนั้นน่าจับตามากๆว่า อีซูซุ โตโยต้าที่เป็นเจ้าตลาดกระบะอยู่เนี่ยเมื่อแชร์เขาลงมาลดลงมาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยต้องดูปีหน้าว่าเขาดัน Travel กลับมาในพื้นที่ที่เขาตั้งไว้หรือเปล่านะครับดังนั้นเนี่ยอย่าง อีซูซุเนี่ยจะทำยังไง ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ชัดเจนของ อีซูซุ เพราะว่าแชร์เขาลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆข้าวจานใหญ่ก็เหลือข้าวจานเล็กอะถ้าเขาพอใจในข้าวจานเล็กก็โอเคเขามีกระบะอย่างเดียวและกระบะ EV ที่จะเปิดตัวก็เลื่อนไปหมดแล้วเพราะว่าเทรนด์ในโลกนี้มันไปไม่ได้ในความเป็นกระบะ EV ตลาดใหม่ตลาดที่หวังว่าจะสร้างรายได้ก็หายไปตอนนี้ก็ต้องกลับมาอยู่ในในพื้นที่เดิมของตัวเอง
เรื่องสงครามราคา คุณนิธิยังบอกว่ายังไม่จบง่ายๆ แต่จะเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไป เราอาจจะไม่ได้เห็นสงครามเก้าทัพแบบที่ EV เคยหั่นราคากันโหดๆ อย่าง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาแล้ว เพราะรอบนี้รถใหม่ที่จะเข้ามาเป็นรถระดับราคาล้านบาทขึ้นไป ซึ่งไม่ใช่ตลาดใหญ่ในประเทศไทย ส่วนตลาดใหญ่ในกลุ่มรถเล็ก สี่ถึงห้า แสนบาท ก็ยังโตแบบจำกัด จึงไม่น่าจะทุบราคาลงได้ ที่เหลือจึงเป็นการเคลียร์สต็อกเก่ามากกว่า
ปีนี้ทำไมถึงดุเพราะมันต้องเคลียร์สต็อก EV สามจุดศูนย์ บี วาย ดี ยังเคลียร์สต็อก Atto สาม ยังไม่หมด Dolphin ยังไม่หมดที่ยังต้องอยู่ในกติกาที่ต้องชดเชย แต่อย่าลืมปีหน้าก็ต้องมี EV สามจุดห้า ต่อ แต่สัดส่วนของการสนับสนุนของภาครัฐ ห้าหมื่น เนาะมันไม่เท่ากับปีนี้ ปีนี้มันแสนแสนห้ามันเยอะกว่า การ dump เพื่อเคลียร์สต็อกมันเยอะกว่า แต่พอหมดสต็อกอ่ะมันก็ต้องนิ่ง
สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งในสงครามราคาที่ผ่านไปแล้ว คุณนิธิบอกเราว่ามันไม่ใช่การสู้กันเพื่อขายสินค้าอย่างเดียว แต่ยังมีอะไรที่ซ่อนอยู่อีกด้วย
สงครามรถยนต์ในบ้านเรานะครับมันเป็นสงครามในเชิงเศรษฐกิจและเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองด้วย บ้านเราคือประเทศที่ค่ายรถญี่ปุ่นแข็งแรงที่สุดในภูมิภาคนี้ธงญี่ปุ่นปักในบ้านเรา ค่ายแบรนด์รถยนต์ญี่ปุ่นมาในบ้านเรามากมายนะครับและแข็งแรงและอยู่มานานด้วย สี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี หกสิบ ปี มีมาอยู่ตลอด ดังนั้นเนี่ยประเทศไทยคือภาพที่ชัดเจนมากๆว่าคุณคือญี่ปุ่น ในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ จีนเข้ามา ถ้าเขาล้มตรงนี้ได้ ถ้าธงจีนขึ้นแทนธงญี่ปุ่นอะไรจะเกิดขึ้น นั่นคือภาพของการชนะในเชิงอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกเลยนะ พื้นที่หนึ่งของโลกที่จีนจะเข้ามาได้ เพราะว่าถ้าดูเชิงธุรกิจ เชิงยอดขาย ผมไม่มา ตลาดบ้านเรามีปีหนึ่งแปดแสนคัน เดือนหนึ่งจีนขายล้านคันนะ ผมมาทำไมอ่ะ ผมต้องเทสรรพกำลังมา ผมต้องเปลี่ยนจากพวงมาลัยซ้ายมาเป็นพวงมาลัยขวา ผมต้องมาเจรจากับรัฐบาล ผมต้องทุ่มตลาดเหรอ ผมต้องทำราคาให้ได้เพื่อแข่งขันกันกำไรกลับไปที่บ้านน้อยนิดมากๆ แต่ถ้าเป็นเชิงสัญลักษณ์ รถจีนเข้ามาเบียดแชร์ของรถญี่ปุ่นได้ในเพียงเวลาแค่ สาม ปี ห้า ปี รถญี่ปุ่นเสียแชร์ไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลา สาม ปี ห้า ปี โอ้
ซึ่งคุณนิธิเองก็มองว่าการทุ่มเม็ดเงินทำสงครามราคาเพื่อให้ชนะในเชิงสัญญาแบบนี้อาจจะยังมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็ไม่น่าจะรุนแรงเท่ารอบนี้
ลูกค้าซื้อได้ครับ ซื้อวันนี้ยังไงก็เจ็บ ไม่มีใครบอกได้เลยว่าปีหน้าจะถูกกว่านี้ไหม เพราะปีนี้เรายังไม่รู้เลยว่า โอ้โห มันถูกกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะ มันเป็นไปได้ไง อย่างที่ผมบอก เป็น เป็นไปได้ไง เปิดตัวใหม่แล้วถูกลง เปิดตัวใหม่แล้วถูกลง มันอยู่ที่กลยุทธ์เกมการตลาดในวันนั้น ในสถานการณ์นั้นๆว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าถามว่าตัวมาตรฐานของราคารถมันไม่ถูกลง มันมีแต่ขึ้น และในปีหน้าภาษีสรรพสามิต ยูโร หก EV สามจุดห้า ไม่มีปัจจัยใดๆที่จะบ่งบอกว่าราคารถจะถูกลง ในพื้นฐานนะ บนโต๊ะเนี่ยไม่มีอะไรบอกเลยว่ามันจะมีช่องให้ราคารถลดลง ญี่ปุ่นไม่ลดอยู่แล้ว ญี่ปุ่นอยู่ตรงนี้ stable อยู่อย่างนี้ละ กัดเลือดอยู่แล้วตอนนี้ City ลดลงไป แปดหมื่น อะไรอย่างเงี้ย กัดเลือดหมด ไม่มีทางลดลงไปกว่านี้ละ แต่ค่ายจีนเนี่ยจะเล่นอะไรยังไง ค่ายใหม่ที่จะมาจะมาซื้อแชร์แค่ไหน ค่ายเก่าที่อยู่จะซื้อแชร์ให้เหมือนเดิมได้แค่ไหน แล้วถ้าเขา dump สต็อกเดิมลงมา เจ้าใหม่มา อยู่ไม่ได้ก็ต้อง dump สู้ เกมนี้มันยังมันยังไม่หมดหรอกครับ ต้องบอกเลยยังไม่จบครับนาย สงครามราคามันยังไม่จบแน่นอนครับ มันยังเดินต่อไปแต่ว่าจะครึ่งปีเนี่ยผมว่าครึ่งปีแรกจับตาดูไว้ มันจะอยู่แค่ครึ่งปีแรกที่หนักๆ แต่ถ้าหลังจากนั้นเป็นเรื่องของการตลาด เป็นการแข่งขันเชิงการตลาดละ อันนั้นไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
สุดท้ายแล้วถ้ามองภาพรวมของปี สองพันห้าร้ หกสิบเก้า ภาพการจัดวางตำแหน่งผู้เล่นในตลาดจะชัดขึ้น ใครจะอยู่ตรงไหน ใครยืนระยะได้ ใครจะกลายเป็นเจ้าตลาดในแต่ละ segment แต่ก็ยังไม่ใช่ปีที่เติบโตก้าวกระโดดของตลาดรถยนต์ไทย เพราะต่อให้มีแบรนด์ใหม่เข้ามามากขึ้น แต่กำลังซื้อของลูกค้าก็มีเท่าเดิม และถึงแบรนด์ญี่ปุ่นจะยังไม่ยอมแพ้ แต่ปีนี้ก็ยังไม่ใช่ปีที่จะปล่อยของมาเปิดศึกกับ EV จีน
ในปีหน้าแล้วกันเนาะง่ายๆ Product ญี่ปุ่นน้อยมาก เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่ในระหว่างการพัฒนา Product ใหม่ๆ Toyota ปีหน้ามีหนึ่งมี สอง รุ่นนะครับ Mazda มี หนึ่ง รุ่น Mitsu Mitsu มี หนึ่ง รุ่น เนี่ยมันแค่รุ่นเดียวอะแล้วดูคุณดูจีนสิ มาเป็นกองทัพ ถูกไหมฮะ คือคือเนี่ยเราก็ลังเลแล้วโหโตต้าโตต้ามี Fortuner มาใช่ไหมอ่าปีหน้าเขาขาย Travo E ทั้งปีอ่า Travo ทั้งปีอยู่แล้วกระบะอ่าเขาเล่นกระบะอยู่แล้ว รถยนต์นั่งเขาก็เบาแล้วนะรถยนต์นั่งเดี๋ยวจีนก็เข้ามาเรื่อยๆ เอส ยู วี นี่เขามาหนักๆอยู่แล้ว Mazda มี Mazda ไฟฟ้ามาตัวหนึ่งนะครับ Nissan อ่า Nissan เดี๋ยวมีรถตู้เข้ามา มันก็ไม่ได้เป็นตัว mass มันยังไม่ได้มีเป็นตัวอะไรที่ที่รบกันจริงๆ ปี เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยสงครามเกิดแน่นอน gen ใหม่ของไฮบริดญี่ปุ่นมาครบ Honda มา Toyota มา Mitsu มา นี่คือการพัฒนามาจากบริษัทแม่เลยว่า นี่คือไฮบริดที่จะแข่งกับ EV ปี เจ็ดสิบ ผมว่ารอนะครับ แต่ว่าสุดท้ายขึ้นอยู่กับราคาว่า setting ราคามาอย่างไร แต่ว่าค่ายญี่ปุ่นรู้แล้วล่ะ ว่าราคาก็มีผลในการแข่งขันนะครับ ออปชันมีผลต่อการแข่งขันในตัวโมเดลใหม่มาเนี่ย ผมว่ารบกันเต็มที่ แต่ก็คงไม่ไม่กดตัวเองลงไปแข่งราคาจ๋าๆกับจีน แต่น่าจะวางราคาที่สมเหตุสมผลมากขึ้น ออปชันครบครันมากขึ้นมาออปชันเต็มละ ถ้า gen ใหม่ของเรียกว่า generation ใหม่ของรถยนต์ญี่ปุ่นหลังจากนี้ที่เป็น gen ใหม่จริง ๆ นะ ครบไม่แพ้จีน อันเนี้ยผมยืนยันว่าเขามาแน่